สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Best Mach นะครับผมวันนี้เวฟก็มีไป casting ซีรีส์นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับ ก็นะครับ ตื่นเต้นทาง ดอนน้อยครับนะครับ ไปดูกันเลยว่าวันนี้เวฟทำอะไรบ้าง casting ที่ไหน แต่งชุดอะไรไปนะครับรายการของเรา Best Match จะต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่นะครับผมไปเจอกันเลยครับว่าจะแต่งตัวแต่งหน้ายังไงเนาะโอเค เดี๋ยวฟิวก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ
วันนี้ก็จะแต่งเป็นโทน everyday look นะครับ ไม่แต่งเยอะจนเกินไปนะครับ เห็นกรอบหน้าเห็นใบหน้าชัดๆนะครับ วันนี้ก็ไป casting ช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 10-11 โมงแล้วนะครับ เฮ้ย ใครอะ อ๋อ เหมือนจะมีแขกรับเชิญนะฮะ ก็ มีแขกรับเชิญนะครับ EP นี้รอติดตามได้เลยครับว่าเป็นใคร ก็ คุยโม้กันอยู่ฮะ กับช่างแต่งหน้า ผู้จัดการเว็บนั่นเองฮะ <laughs> ไม่ใช่ใครที่ไหน พี่พลอย นะครับ ก็จะแต่งปั๊บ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 ตบหน้า ตบตบปั๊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 บตบตบด้วยความแค้นปั๊บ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 นะครับบลาบลาบลาว่ากันไป วันนี้ก็ เป็น casting ครั้งแรกเนาะก็ จะทำให้เต็มที่ครับทุกคน ผลออกมาไงก็เต็มที่ไปก่อนครับ โอเคครับ ไว้เจอกันตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วกัน นี่ครับ ก็แต่งเสร็จแล้วนะครับ Everyday Look ของเวฟวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ติชมมาได้เลยนะครับ เวฟว่าดูดีนะ เหมือนว่าเขาจะมาแล้วทุกคน เขาก็คือ แทน ฮัทพาเที่ยว Raellive นั่นเองนะครับ ก็ไป casting ด้วยกันนะครับ วันนี้2คนนะครับกับฮัท ฮัทก็จะเป็นคนถ่ายให้บางส่วนนะครับ ก็ไปเจอกันเลย
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสตูดิโอ casting ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ insert ให้ดูว่า หน้าสตูรอบสตูเนี่ยเดินทางยังไงนะครับตรงนี้จะเป็นตึกสีเหลือง น่าถ่ายรูปมากโอเคแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเข้ามาในซอยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับมีรถนะเดี๋ยวขอหลบแป๊บ ก็หน้าซอยนะครับกับสตูเนี่ยห่างกันแค่100 เมตรเท่านั้นครับผมเดินเข้ามาก็ได้นะครับ ก็เว็บจะ insert หน้าสตูแล้วก็มุมซ้ายมุมขวาของสตูนะครับว่าเป็นยังไงเผื่อทุกคนแบบมีโอกาสมา casting ที่สตูนี้นะครับก็จะได้ไม่เดินทางลำบากนะครับผมไปดู insert กันเลยครับ
ก็จะเป็นมุมต่างๆรอบสตูดิโอที่เว็บมา cast นะครับโหรถก็ค่อนข้างเยอะนะครับซอยนี้ ซอยแคบด้วยแหละ โอเคนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ อากาศดีนะวันนี้ นี่ก็คือนาวาเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเอง
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ casting เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับเป็น casting บทย้อนยุคของเวฟครั้งแรกในชีวิต โอเคเวฟจะแวะไปอเมซอนนะครับจิบน้ำนิดนึงจิบกาแฟนะครับเพราะหิวน้ำมากโอเคเรา warp ไปอเมซอนเลยดีกว่าไป
ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากสตูดิโอแล้วนะครับ สตูดิโออยู่แถวคูคตนะครับ เผื่อใครได้มา casting นะครับ ถึงแล้วครับทุกคน เป็นไงครับ ข้างหน้าสวยไหม
โอเคครับแล้วก็ถึงอเมซอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอากาศก็ ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วนะครับตอนนี้ก็จะไปสั่งเครื่องดื่มนั่งพักผ่อนกันนะครับเข้าไปข้างในเลยดีกว่าครับตากแอร์เย็นๆกันนะฮะอากาศค่อนข้างร้อน
ขอตัวไปจิบกาแฟกับคุยงานในสังกัดก่อนนะครับทุกคน ก็มีงานนิดนึงนะครับเข้ามาไว้เจอกันที่บ้านเลยแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับจากที่เราไปนั่งพักผ่อนที่อเมซอนมานะครับก็ วันนี้ เพลียนิดนึงนะครับ ก็ความรู้สึกวันนี้นะครับที่ไป casting เนาะ รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เวฟไป casting ในบทหนุ่มย้อนยุคด้วยครับแม้เป็นแบบไทยเดิมอะไรเงี้ยเวฟก็แบบตื่นเต้นนะแบบเราไม่เคย cast ในเรื่องนี้เลยเป็นประสบการณ์ที่ถือว่าดีมากๆเลยครับก็ vlog วันนี้มีเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับในช่องทางนี้เลยนะครับ SGP Official ฝากรายการของเวฟด้วยนะครับ Best Match นะครับก็ในคลิปต่อๆไปจะมี vlog อะไรมาให้ทุกคนดูบ้างอะไรน่าสนใจการแต่งตัวแบบไหนมาให้ทุกคนดูนะครับก็ติดตามกันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน